ครับผมสวัสดีครับผมสิงห์ตะแกรงซิ่งรถเกี่ยวคูโบต้าครับ วันนี้ก็แพ็คเตรียมส่งชุดยอดนิยมสำหรับร้านเลยนะครับ ตอนนี้ครับ จะเป็นสเตอร์มือกวักนะครับ 42 ฟัน สเตอร์คอล่างครับ 18 ฟัน สเตอร์ข้างลูกเบี้ยว 18 ฟันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับลูกเบี้ยวครับ จะมีรูน็อต 6 รูครับ ติดกับลูกเบี้ยวครับ น็อตเดิมติดรถก็น็อตหกเหลี่ยมนะครับ หัวน็อตเป็นหกเหลี่ยมครับ ติดกับแกนชักใบมีดไล่ลงไปครับ ติดกันครับ จุดนี้ก็ใส่ได้ทุกรุ่นครับสำหรับคูโบต้าครับมี 19 ฟัน 20 ฟัน แล้วก็ 18 ฟันคือตัวนี้นะครับ เดิมติดรถนะครับ ทุกรุ่นเลยครับ 16 ฟันครับ อยากให้ลูกเกลียวไวขึ้นก็ทดตัวนี้เอาครับ ส่วนตัวนี้ครับ 18 ฟันคอล่างครับ หน้าที่เขาหลักๆคือทำให้ชุดด้านหน้าเร็วขึ้นกว่าเดิม นิดนึงรู้สึกได้ครับ หน้าที่คล้ายๆกันครับ แต่ตัวนี้จะเน้นไปที่ลูกเกลียวมากกว่านะครับนี่ครับสำหรับรถ 18 ฟันสำหรับรถ DC 70 60 68 นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ มือกวักครับหน้าที่เขาคือมือกวักอย่างเดียวครับ ทดแล้วจะเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ ก็มีให้เลือก 44 ฟันนะครับ 42 40 38 36 34 แล้วก็ 32 ครับ ก็เร็วมากไม่ดีครับ ทดตัวนี้ไปครับ ตีข้าวร่วงครับ พอดีพอดีหน่อยก็ 40 กับ 42 นี่แหละครับ ลูกค้าสั่งเยอะครับ ก็ดูรถตัวเองด้วยครับว่าแต่งอะไรมาบ้างครับ ถ้าแต่งเยอะหน่อยก็เลน38 ครับ เพราะว่ารถมันเดินดีกว่ากันนะครับ ถ้ารถแต่งกับรถเดิมครับ จากคนที่เคยขับเดิมๆกับแต่งมาครับ มันต่างกันมากๆครับครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ อีกชุดหนึ่งก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มี 42 ฟันกับสเตอร์ข้อล่าง 18 ฟันครับ เนี่ยงานเขาก็ต้มแข็งทั้งตัวครับ เป็นงาน CNC นะครับ ราคาก็ 600 บาทรวมส่งเก็บปลายทางครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ CNC เหมือนกันครับ สวยๆ เนียนๆ เลยครับ นี่ก็ต้มแข็งเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ชุบแข็งปลายครับ อายุการใช้งานประมาณ 4 ปีนะครับ ตัวนี้ครับ จากที่ผมเอามาขายก็ลูกค้าใช้อยู่ 4 ปีครับ ฟันสึก ก็เปลี่ยนใหม่ครับ ราคาไม่แพงครับ ตรงรุ่นเลยครับคูโบต้าครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ หรือติดต่อทางเพจได้ครับ ชื่อเพจสิงห์ตะแกรงซิ่งรถเกี่ยวคูโบต้าครับ หรือโทร 0949651859 ครับ